เรื่องเลย
เข้าเรื่องเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
วันเกิดเห็นว่ามันเราอัพรูปลงจูบ
ไอ
กับพี่แมนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โชว์หวาน
แซวกันบอกเป็นการยืนยันว่าเอ้ยรักกันยังดีอยู่อะไรอย่างนี้
ค่ะ คือความจริงไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะแต่แค่คิดแค่ว่าอวยพรวันเกิดให้กับคนที่เราคบอยู่แค่นั้นเองค่ะ
คนอาจจะมองหรือเปล่าว่าเราก็เป็นผู้หญิงเนาะโพสต์ภาพแบบนี้
คือตอนแรกก็เสียวเหมือนกันตอนลงแต่ว่าพอลงไปแล้วกำลังใจกลับเยอะมากก็ไม่มีใครมาคอมเมนต์ติเตียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออมันก็ดีเพียงเพราะว่าใบเตยคงลงข้อความเยอะมากด้วยที่เขียนไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยหักล้างกันได้
คนก็ไปเพ่งเล็งเรื่องรูปว่าทำไมเอ้ยมันดูแรงเกินไปหรือเปล่าอะไร
เออมันดูแบบ
อ๋อความจริงก็
ดูหวือหวาไปนิดนึง
ไม่มีใคร ไม่มี feedback ที่ไม่ดีกลับมาค่ะ
ข้างหลังก้มเลยนะครับ อีมีคอมเมนต์อะไรแรงๆมาคอมเมนต์ในไอจีเราไหม
ตัวเราเอง
ไม่มีเลยค่ะมีแต่ให้กำลังใจมีแต่ Happy Birthday พี่แมน
ตัวเราเองคิดว่ามันแรงไปไหมหรือยังไงไหมคะ
ไม่เลยค่ะใบเตยก็มองว่า เราก็เคยมีภาพที่มันหวือหวากว่านี้แล้วก็อันนี้เป็นการอวยพรวันเกิดด้วยมันก็ไม่แปลกอะค่ะ
แสดงว่าพี่คิดแล้ว เพราะว่าเหมือนกับหลายคนก็จะจับจ้องของคู่ของพี่ที่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คิดแล้วแล้วก็คิดว่าทุกคนคง รูปนี้มันเป็นรูปที่แสดงความอบอุ่นเยอะมากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้
เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ อีก1 นาทีโชว์กำลังจะเริ่มขึ้นค่ะ
ไม่ค่อยได้มีใครมา
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่มีบัตรที่นั่งนั่งประจำที่นั่ง
ด่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ชมหมดเลยก็ผิดคาด
ผู้หลักผู้ใหญ่มีตรงมีเตือนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ไม่เลยค่ะ
เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ
พี่แมนเขาว่ายังไงบ้าง
อีก 1 นาทีโชว์กำลังจะเริ่มขึ้นค่ะ
ไม่ว่าไงดีใจดีใจเขาก็คงไม่นึกว่าเราจะลงรูป
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่มีบัตรที่นั่งทุกท่าน
แล้วก็ลง เพลงให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณ moment นั้น happy ขนาดไหนคะตอนที่อยู่ในรูป
นั่งประจำที่นั่งได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ ตอนนั้นไปเที่ยวกันนานแล้วคือเป็นรูปสักพักแล้วค่ะแล้วก็มีสต็อกเก็บไว้เป็นเพื่อนถ่ายให้เราก็เลยแบบเฮ้ยเห็นว่าเออมันก็น่าจะอวยพรได้แล้วก็รู้สึกว่า เราก็คงรักเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นรูปที่แบบบอกความในใจบอกความลึกซึ้งได้
ผู้ใหญ่ทางค่ายว่ายังไงครับเห็นรูปแบบโอ้ยดูแบบจูบกันลงขนาดนี้
ไม่มีใครว่าอะไรเลยค่ะเขาคงเห็นว่าปกติ
อ๋อเป็นปกติแล้ว
<chuckles>
หวานเป็นปกติ
ค่ะมาความจริงก็ไม่แต่ว่าเขาคือด้วยความเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เคยมีภาพแบบ
หรือไงคะ
คนมีแฟนอะเนาะมันก็เป็นธรรมดา
แล้ว
ของขวัญวันเกิดมีได้ให้อะไรพี่แมนเป็นพิเศษไหมคะ
อ้าว
ก็ซื้อนาฬิกาซื้อ Rolex ค่ะ
อ๋อราคาประมาณเท่าไหร่คะ
มูลค่าเท่าไหร่คะ
อันนี้ไม่ขอบอก <chuckles>
เป็นอะไรที่เขาอยากได้อยู่แล้วหรือว่ายังไงเอ่ย
เคยได้ยินค่ะว่าอยากได้เราก็เลยแบบเออก็ตั้งใจ ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรเลยก็ไปเลือกกันเลยค่ะเพราะว่าเดือนหน้าวันเกิดใบเตยใบเตยก็หวังว่าใบเตยจะได้มากกว่านั้น
ใบเตยหวังอะไรคะ แหวน สินสอดหรือเปล่าคะหรือว่าไงคะสินสอดอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> โอ๊ยอันนี้ก็ไม่กล้าพูดน้อยก็เดี๋ยวรอดูว่าจะได้อะไรค่ะ
จริงๆแล้วลึกๆเราหวังไหมใบเตยว่าให้มัน
ไม่หวังไม่หวังหรอกพยายามบอกตัวเองว่าต้องทำแล้วไม่หวังผลตอบแทนนะใบเตยอะไรงี้มันจะได้สบายใจแต่ว่าใบเตยว่า ถ้าเราให้เขามากเขาก็คงให้เรามากค่ะ
ค่ะ
หวานอย่างนี้มีพร้อมจะมีข่าวดีหรือยังคะ
โอ้ ก็ อันนี้ก็ รอ <chuckles> รอนะคะ <laughs>
เหมือนดูเหมือนทางเราพร้อมค่อนข้างพร้อมแล้ว
รอนี้
เอาจริงไม่ได้พร้อมอะไรหรอกค่ะแต่ว่าอุ๊ยพ่อแม่ใบเตยนี่ยังไม่โอเคกับการแต่งงานหรืออะไรแต่ว่าเราก็ เป็นผู้หญิงอะเนาะเพ้อเพ้อฝันๆมโนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็อยู่ในช่วงของได้คุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่แมนก็กำลังจะบวชอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเออๆมันก็เป็นหลายๆเรื่องที่ดีในปีนี้ค่ะ
บวชเดือนไหนคะ
เมษา5เมษาค่ะ
ที่รอนี้รอพี่แมนบวชก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยเปลี่ยน
บวชแล้วเปลี่ยนหรือเปล่าคะ
<laughs> คือความจริงไม่ซีเรียสหรอกค่ะเพราะว่าใบเตยว่ามันอยู่ที่จังหวะมันอยู่ที่ดวงของงี้
แล้วอย่างนี้พอบวชเสร็จแล้วจะรื้อ plan แต่งงานที่มาคุยอีกรอบไหมคะ
คงเว้นสักพักเพราะว่า ก็เราก็ยังอยากให้ไม่อยากแบบว่าเหมือนไป บังคับฝ่ายชายมากพูดถึงเรื่องนี้บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ทุกอย่างมันธรรมชาติไปแต่ว่าของอย่างเงี้ยถ้าทั้งสองฝ่ายพร้อมอะเวลาไม่ใช่ปัญหา ค่ะ
ใบเตยค่ะมันมีข่าวมาว่าเราไปสูตินรีแพทย์บ่อยๆแล้วมีท้องหรือเปล่าหรือยังไง
ใช่ค่ะ โอ้ท้องนี่อยากท้องนะคะเอาจริงๆแล้ว <laughs> ก็ไม่ท้องเลย
เอองงไหมตกใจกับข่าวไหมคะก็แรงเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ก็ คือความจริงไม่ได้มองว่าเป็นข่าวแรงเพราะว่า หลายๆข่าวมันก็เป็นไปได้หมดแต่ว่า เลยมองว่าอย่างเรื่องท้องเนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยยิ่งไม่จริงแล้วก็ไม่รู้ว่ามูลมาจากไหนแต่ว่าอ๋อมีคนบอกว่า มาจากเห็นใบเตยไปสูติไปโรงพยาบาลใช่ค่ะ ป่วยปีนี้ป่วยแบบว่า ป่วยโรคแทรกซ้อนเยอะแล้วก็เป็นโรคที่ไม่ค่อยโอเค
ป่วยเป็นอะไรคะ
ป่วยเป็นปลายเส้นประสาทอักเสบแล้วก็มีเขาเรียกว่า ถุง ถุงเหมือนลูกโป่งอยู่ที่ปอดข้างซ้ายอันนี้ที่รู้สึกว่าซีเรียสมากแล้วก็เดี๋ยวรอพบแพทย์เฉพาะทางอีกทีค่ะว่ามันคืออะไร ก็อาจจะเป็นแบบเนื้อร้ายหรือว่าอะไรอย่างงี้เดี๋ยวใบเตยต้องเช็ค
เขามีแนวโน้มว่ายังไงบ้างคะเท่าที่คุยกับหมอ
ไม่ค่อยดีค่ะ <chuckles> ไม่ค่อยดี
เรากลัวไหม
มันเกิดจากอะไรยังไงคะ
เกิดจาก หลักๆก็คือไม่รู้ว่าจากกาควันบุหรี่แล้วก็สภาพอากาศค่ะ
ส่วนตัวเรากังวลมากน้อยแค่ไหนอะคะ
กลัวไหมอะ
ก็แอบกังวลแต่ว่าก็พยายามไม่ซีเรียสเพราะรู้สึกว่า ถ้าเรายังมีแรงทำงานมันก็คงไม่เป็นไรมากอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็พยายามแบบเช็กตัวเองตลอดว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือหลักๆที่ได้ไปตรวจเนี่ยเพราะว่าใบเตยไอ ไอกลางคืนแล้วไอแบบไม่มีเสลดไม่มีเสมหะแต่ว่าไอแบบว่ามีเสียงวีดขึ้นมาเหมือนคนเป็นหอบก็เลยตัดสินใจไปตรวจแล้วก็พบว่าเฮ้ยปอดมีปัญหาแค่นั้นเอง
ต้องรักษายังไงคะ
ต้องรักษานี้ยังไม่ได้คุยกับหมอเบื้องต้นค่ะตอนนี้ก็หลักๆก็หมอได้ให้ยาพ่นขยายหลอดลมฆ่าเชื้อที่ปอดค่ะหลักๆเลย
อาจจะต้องพักงานยาว
อันนี้ต้องรอหมอเฉพาะทางตรวจอีกทีว่า เอ็กซเรย์ทั้งหมดเอ็กซเรย์ไปแล้วรอบนึงก็เห็นแล้วว่ามันคืออะไรแต่ว่าทีนี้ก็ต้องรอเจอหมอเฉพาะทางว่ามันเป็นเนื้อหรือเป็นแค่ถุงลมที่แต่ทุกอย่างอ่ะหมอว่าถ้าเป็นถุงลมอะไรเงี้ยก็รักษาไม่ได้ใช่ค่ะก็ต้องรอดูอีกทีว่ามันคืออะไรแน่ชัด
จะได้ไปหาหมอ check up อีกทีเมื่อไหร่คะ
เร็วๆนี้ค่ะอันนี้เลื่อนหมอมารอบนึงแล้ว
นอกจากนี้ก็ปลายประสาทอักเสบอีกมันเกิดจากความเครียดหรือ
หลักๆคือนอนผิดท่าไม่รู้ว่าพี่ๆเคยเป็นหรือเปล่าตรงท้ายทอยพอนอนผิดเนี่ยมันก็จะทำให้แล้วก็จะเป็นไมเกรนมันก็เลยแบบว่ามีอาการปวดหัวและปวดตั้งแต่เส้นตรงนี้ค่ะยันถึงสมองแค่นั้นเอง
กระทบกับเราเยอะไหมคะอาการ
เยอะนะก็หนูแบบเข้าโรงพยาบาลหลายรอบจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้บอกใครเลยเพราะว่า มันด่วนมากแล้วก็ไม่มีใครไปเฝ้าแล้วก็แอดมิดแบบหลายคืน
ถึงขั้นเสียงานอะไรอย่างงี้
เสียบ้างค่ะแต่ว่าก็หาเขาเรียกว่าก็ต้องหาคนทดแทนไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็วุ่นวายอยู่
กำลังใจจากพี่แมนยังไงคะ
มีเสมอค่ะก็มาได้มาเฝ้าก็คนเฝ้าแหละ <chuckles>
ก็ดูแลเป็นอย่างดีเนาะ
ค่ะ
พี่แม่เขาเครียดกับเราไหมคะดูโรคค่อนข้างแน่
เครียดก็จะด่าตลอดว่าหนูสุขภาพแย่ใช่ว่าแบบ
จะด่าตลอด
ไม่ออกกำลังกายไม่ดูแลตัวเองอะไร